ดูแล้ว โอ้
สวิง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 
โอ้ยหากิน
โหดูดูบัด โอ้ยดูปะ
วัด
เว้ย
คือบ่สับ
นั่นไงอืม อืมบัดบัด สวัสดีครับวันนี้เรามากันที่ห้วยหลวงนะครับผมเดี๋ยว เราจะลงเรือนะครับผมก็มากับไต่ดอนนะครับ ต้องหาตัวให้ได้นะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าจะมีตัวไหมไปเลย
แฟนบ่อยู่แล้วก็บ่ได้ลงแหละผม
ไหว้เจ้าที่กันครับ
มาได้ปูเจอคลิปก็ฟอกมีคลิปฟอก
เออมาเด้อปุ้ย
อืมฮึ
ไป ใหญ่ใหญ่บัดบัด เดี๋ยวโอ้โหบัดบัดขายเบรกเลยขายเบรกเนี่ยขายเบรกเนี่ยขายเบรกขายเบรก โดนแล้วครับนะบัดโดนแล้วครับ ใหญ่ด้วยโอ้ยหมาเนยปลาจิบ โอ้โห บีออกเบรกออก อือหือ โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโอ้โหไม่เล็กแล้วครับไม่เล็กแล้วครับไม่เล็กแล้วครับนะบาสครับ
มีห้ามีห้าเห็นตัวแล้ว
ไม่เล็กแล้วครับ
ที่หาตัว
มีห้านะครับ อือหืออือหือ เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลากระทัง
โอ้ปลากากลัง สีสวยเลย สีสวยเลยครับเล่นก่อนเล่นก่อนบาสใจเย็น
ได้มอง
เอาชัวร์เอาชัวร์ โอ้โหครับ
ตักเลยตักตูดครับ
จากตูดมองไม่เห็นเลย
ยกหัว
โอ้
ระวังสายตูดเรือ
โอ้ย
ตักตูดเลยตักตูดตักตูด
โอ้ยสุดยอดบัส เฮ้ย ดูอะไร
ได้ยินเสียงครับ
เอ้ย
ย่ำย่ำจิบขึ้นนะ
เจ็ดนะเนี่ย
ต้นเสียงยัง
โอ
อู้ ดัน
เจ็ดเลยมีเจ็ด
ดันสิบวะ
หกเจ็ดปะ
แปดได้เจ็ดแปดได้
อุ้ย มาถึงแล้วห้วยหลวง นะบาสครับเดี๋ยวโอ้
บอกว่าต้นเสียงยัง
gripper gripper เดี๋ยวไปมึงเด้อ
กิปเปอร์นะไปกิปเปอร์
เดี๋ยวถ่ายรูปนะบาสกันครับ
แกมาต้องอ่ะ
โอ้โหทะลุกะโหลกสุดยอด เดี๋ยวเด้อ
อาจารย์อาจารย์
แปะโอ้โหพอพังพอพัง เจ็ดแปด เจ็ดเดี๋ยวโทรศัพท์โทรศัพท์ เจ็ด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  เจ็ดเจ็ดมีครับเจ็ดมี
นี่จูนะครับเนี่ย
เจ็ดมีปลากระครัง โอ้โหเดี๋ยว นบาสครับนี่ครับหมอนข้าง โทฟี่ไหม
โทฟี่สุดเลยครับ
โทฟี่ปลากระลัง โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวถ่ายรูปครับผม
ใครรู้ใครรู้
เราไปอยู่ตั้ง
มันไงคอกมันขึ้นยิบยิบยิบอยู่ตลอดนะมันจะเอาวะ อยู่ห่างลูกบะ
เดี๋ยวไปตามใส่แล้วตัวเดียว แต่ว่าขอกแดงพูดละโตมาเอาไปสองเลย ขอกแดง แล้วลูกใหญ่แน่ละ
เออเอ้ยนั่นไง นาโดนแล้วครับนาโดนแล้ว
วัดอีกวัด
วัดอีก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  วัดอีกโอ้ยเอามันเป็นกระพงได้ไงเนี่ย ฮะ
แดดปัดสีแจกว่ะ
อืม
มันต้อง
ใจเย็นด้วยนะคลายเบรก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  ติดกล้องอยู่ติดกล้องอยู่ คลายเบรกคลายเบรกคลายเบรก เออ
ก่อนไปก่อนตกไหม
ปล่อยปล่อยปล่อยนะให้ตกไหม
ยกยกขึ้นครับตักหาง
เอาคูซ่าย้อนสวิงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันให้มันนั้นก่อนนะ สวยงามเว้ยโอเคครับนารอดแล้ว
ไปเบิ่งข้อกันครับ
ควรนะ โอ้ยใส่ดาวกับใส่ดาวมายุ่มกันเลย เฮ้ย
กัดไง
เฮ้ยใส่สามครับ นะครับผมชูปลาหน่อยครับชูปลาหน่อย
ไอ้ตัวหูรุดได้ตัวแม่เสือกูเงือดไหล
อย่านะเจ้าอย่าคิดว่าข้าจะปวดขี้ ห้ามทำอย่างนั้นเด็ดขาด ทีตอนอยู่ข้างบนนั้นไม่ปวด
น่าจะของเขา
เลือกเป็นบองๆเป็น
เป็นโน้น อยู่แล้วอยู่แล้วนั่นไง
ไง
อยู่แล้วครับ เดี๋ยวนะบัส
สวิงสวิง
จำหน่อย
โอ้ขอจีเอื้อนเปล่าก็ให้อ่ะ
แล้วต้องโดนแถวเนี้ย
โอ้ปะ อยู่ใส่บัตร
อุ้ยกัดถัง
นี่กันวะ
เขียวเขียว
บอก
นี่พอกันเลย เล่นก่อนเล่นก่อนหวานก่อน บทลุ
ตักเลยตักเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตักตูดตักตูดตักตูด
โอเค
ไอ้อยู่ดี
วู้ฮู้ไอ้
เฮ้ยต้องยกเครดิตข่อยได้ข่อยเอิ้นปากมา
Are you ready ก็จะวิดชอบเท็ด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 
เจ้าบอกว่าตีมาจอนอยู่นี่แล้ว
ว่าเอะเอะว่าเอะโอเค
ไปดูนายโยมัน
รอดแล้ว โอ้โถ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 
หักหักหัก
อ่า
อ่าปลารอดปืนมาเหมือนกัน
แล้วก็ไปยินเสียงอย่างปั๊บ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  ตามแล้วเนี่ย
เหงื่อตกแมงเอาเลยเว้ย มันตามเหงื่อบาดออกมานะมันกินหัวไอ้
โอ้ย
เด็กอย่างนี้เสียงมัน
เอาเฮ็ดเอาเอาเอา
เดี๋ยว
โอ้แมงมันอ้วนข่อยอีกว่านี่
อ้วนอยู่ว่ะ
อ้วน ตับเลย แม่ใครอึงลืม
แมงนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็ห้อยหลุดปืนเขาไม่เกิดกันเลยห้อยดึกแทงนี่เลย
อีกละ
ปลาล้างบากมันเนาะ
นี่ห้อยจุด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 นะ
เดี๋ยวนะครับ
ไปหานายโยเหมือนกันแต้มสอง
เอ้ย เออ โอ้ตาแตกอีกแล้ว เอาเสียบดูบัด
อืมไปเสียบเอาฟังคุณ
ปลาจอนแถวนี้กัดดีไหม ได้แต่แถวนี้ไหม
อ๋อชิมดู อย่า น่าจะพอๆกันเลย โอ้ ยาวกว่าด้วย บัตเบดคิงฟ็อก ลิมิเต็ด
โอ้เอาไปปลดเอาปลดบ่ออก โอ้แม่ไงข่อยอีก
โอ้โห
ขึ้นยกขึ้น
ถ่ายรูปเลย
เอาสอดมือให้แม่ ไม่จับแม่งเสียวะ
เสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวปลดก่อน เออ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  โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่าใช้ลูกให้นายโยแล้ว
คือมันมีใครออกมาว่าเหลืองๆอยู่ห้อง คือบีแตก
คืออะไร
ทำเชื้ออะไร
อะไรโยก็โตมานี่
โอ้ ไม่เห็น
โอ้สอดสอด ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เราก็
ว่ามันหลบลมอยู่นี่เด้เดี๋ยวนี้
เสวนากันนะครับผมกับ
ว่าน่าจะ
น้าโต้งแล้วก็น้าจี นี่ครับน้าโต้งได้ยังครับวันนี้ครับ
ยัง
นะครับน้าจีกี่แต้มแล้วครับ
ครับสองสอง
สองแต้มแล้วนะครับ
หานำครับ
น้ำครับเต็มกระสอบเลย
ดูหน้าเรือครับยกหมดแล้วครับหน้าเรือ
ใหญ่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่อันนั่นละเจ๊เดี๋ยวแต่พายุละ
วันนี้ วันนี้ต้องขอบคุณทีมงานอุดรนะครับผมที่พามาเสียบดาก
พอไฟเลย
เสียบดากแล้วเห็นแต่หางก็รู้แล้วเนี่ยครับนี่ครับเห็นหาง
ลงพอไฟเลย มาหางลง
งัดออกมาเบิ่งตัว
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยขึ้นทีเดียว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวดูตอนต่อไปครับผม
ก็ได้กระติดไปว่ะเรือลากอยู่ มันนอนนะตัวไอ้ตัวมัน
เอายังล่ะใส่มันนะ เอายังล่ะใส่มันนะ
กระโดด
กบ
พักกัน
ใบพัดเบิ่งก่อนบ่
กระโดดก็ได้
โอ้โอ้ กบนี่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  กบทรายนี่เปิดกาดถามยังเลย เดี๋ยว
เปิดการรถนี่สิ
เอามันบัด
ผีพี่จะถามค่อยพี่ป่ะ
อ้าวไป ไปละหูละขยับละ
เอากูอีกแล้ว
บาดมันมันวุ่นวุ่นแท้ ดูแล้ว โอ้ยหลุด
ฮะ
หลุดครับ
โอ้ย
ผมหงายหลังเมื่อกี้นี่ มีเอ้ย
มันนายดิ
โอ้ยตัวไงพ่อม
บักไงเลยล่ะ
เฮ้ยโอ้ยงวยเมื่อกี้ โอ้ยสามพัน
อ่าที่แม่น่ะ
โอ้ยติดปากกันนะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งสภาพเฮีย <laughs> มีแต่ห้อยเขียวอะถ้าเบิ้งเนี่ยอาทิตย์นี้
โอ้
บอกแล้วมันเปื่อยๆต้องตัด
โอ้คอยมือสั่นเลยเมื่อกี้นี่งวย
เปิดการมันอ่ะ
เปิดครับ
ตี
โอ้ยเจ็บปากซ้ำ
เพราะว่ามัน
ที่เก่าละ
ดูปลาสักก่อน เพราะว่าช่วงมันสุก
ผม ผมสั่น <laughs> แม่งยีซับซ้ำไป เว้ย
มีห้อยแก้วปะ
มีครับ
อันนี้ข้อไปกินว่ากันนะ
มีเหนียวบ่แถวนี้
ฮะ
มีเหนียวบ่ครับ เบิ่ง
เนี่ยเนี่ยมันขึ้นงามอยู่เนี่ย โอ้ยถ้ามันดุไปนั่นบ่ซื้อดอกเงี้ยน่ะให้มันสวบข้าว <laughs> มัดเบ็ดเซ่ข้าว <laughs> บ่ดุไปนั่นดอก สวิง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 
โอ้ย
สวิงอ่ะ
โอ้ย
อีกอะ
อีกละ มันกินอยู่อ่ะโอ้ยอย่างวะ
สวงควักแล้วเด้อ
โอ้สองข้อละกู
พ่อกูเลย
พี่ยังคือสับเอาอยู่วะ
ควักคือประกาศกูเด้กูอีสาบข้อหักเลย
แลนเลยได้บ่ ร้อยเมตรล่ะ
โอ้ย
เสียวัดเสียวัดเจ้านี่
สิงเลยกู
ไปโดนน้ำไป
โอ้ไปแล้วพูด
มันหนาอย่างเดียวตีดังหนาเนี่ย ตีดังหนาเนี่ย
โอ้ยอย่างวะ มันกินย้อนเข้ามาก่อเลยเด้อรุดสะบัดรุดไปเลย แบบมันแล่นเข้ามาหาเลยอะ
จับขาเจ้าเด้อ
แม่เรียนไปใส่บุเนี่ย
แลนขึ้นไป
โอ้ยหนัว นี่เด้ขวากแรกบ บรรลุอีกละสองเทือแล้วกู
วัดไม่ตีหอยคอยอุตส่าห์บ่ตีแล้วนะ
เซ็ง เก็บช็อต
นั่นจิบแล้ว
โอ้ที่หากินนี่โอ้
อู้ดูบัด
พวกไม้เงี้ยติดสวะมา
กันล้มอีกแล้ว
กบกันล้มอีกแล้วคุยลุย
บ่เมียนเนาะ
โอ้ยอยู่ปะ
วัด
เฮ้ยบ่อยู่เ
เดี๋ยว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 
ดี๋ยวเดี๋ยวบัด เสียวคือกันวะบัด นั่นไงอืม
เอาแม่เอาแม่ซ้ำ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 
ไอ้นี่แค่หลุดสองคอกอะ
<laughs> สับบ่อยู่เว้ย สับบ่สอดเสย
ตั้งหนาสิ ไม่ใช่ลูกเลย
อุ้ย <laughs>
ตีเหือเด้อกัดมาถึกเนี่ย
ลากลากซาซาลากซาซาพอลูกมันลองขยาวขยาวชึบชึบชึบ
บัดนี่
ห้าโล
บ่น้อยเด้อ
เห็นว่าตัวนะไอ้นี่แค่หลุดนะ
นี่ใส่หาใส่หกเลยเหรอ
สองควักอะหลุดสองควักคุณควักหนึ่งอยู่คุณ
จ้า <laughs> สิงเลย
ตีให้มันตรง <laughs> ตีมาตรง
จานจีมาจานจีได้กูหยิบห้าแตกก็สมหนาไอ้นี่
<laughs>
พ่อไม่ไม่นะผมว่าตี
ไม่อยู่ทางเดียวกันนี่ไม่อยู่ทางเดียวกันมันจะไปทางนู้นล่ะไอ้จี
ผมอยากให้คนได้ควักคนยังไม่ได้ควักปีเนี่ย ผมชูด้วย
เห็นไหม
แม่จิบ
แม่จีบเหรอช่วงแม่จีบเหรอมันที่หันหัวไป
นี่คือขึ้นผู้ให้เนี่ย
จักว่ะ เป็นแนวใด
อัดคลิปบ่เนี่ย
อาร์ตครับ
ใบพัดบ่กินเลยบ่
มันมันบ่มักแห้งไหม
มันวุ่น มันวุ่นใจ
มันมักแค่นิ่งๆไหม
อันเบาๆแอะแอะกับอันเงียเสียแอคชั่นหันนะสวบดีใช่ไหม
กัดโก้ผมว่าหันนะ
เป้าเอาเนี่ยมืออื่นผมมาตามเอาเนี่ย
จบแค่ห้าไม้
เสียนาจีไม่เดียว นำมาบัตรนำมาได้มา
โอ้ยมันน้ำแล้วคนเมียเขาปวดเอวเขาเจ็บอยู่เนี่ย
<laughs>
มีมีใบพัดบ่อันนั้นวะ
รุดระบาดตัวหนึ่ง
หยุดทั้งสองควากได้แหละครับ
มีใบพัดแบบเคเดวะ
บุมีครับ สองใบพัด แซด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 
แคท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 
อ้าวมันยังเอาตัวนี่
มันอยู่หม่องเก่าแล้วเด้น่ะ มันตั้งหน้าสู่เลยอ่ะ
กูตีแม่งประกาศข้อขึ้นกูก็สูนจะขวางเถอะ
มาคือบ่กัดว่ะ
นะกัดบ่เกินทุ่มนึงหรอก
อุ้ยจิบแล้ว
แม่ตีอีกอ่ะ อือกัดตัวใดเนาะบาด
โอ้ยอยู่นะจูนะจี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 
เอาแม่งกัดกูนะกีนะกีนะกีซ้ายซ้าย
นะจีนะจี อัดอัดอัดก่อนอัดก่อน
ไปเลยผม
อัดก่อนอัดก่อน
ผมพี่จะพูดละว่าได้กี่สิบลาควัก
อัดก่อนนะจีครับอัดเลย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 ครับอัดเลย อัดเลยไปไปยังบาดมันอันนั้นอยู่
ปรากฏพี่จะพูดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตักเดี๋ยวไปตักให้ครับ รุดวะ โอ้อยู่บ่อยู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 ่
เอาไหม
อ้าวนะจีละ
เอ้ยมาแล้วนะจีอย่ามาเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมินมินเดี๋ยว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 
ไม่ได้หาพอดีอะตี
เดี๋ยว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 มินมินโอ้ยหน่อยเดียวนึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลุดลุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอห้าไม้
เออเดี๋ยวโอ้ย
เอาสวิงมาสวิงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวติดกล้องอยู่ติดกล้องอยู่
ไม่ไพ่ไม่ไพ่ทุบไม่ไพ่ทุบ
ติดกล้องอยู่ จ่อหัวมันเลยจ่อหัวมันเลย
เอาแม่จีซ่อนเลย
จมหัวละ
เฮ้ย
จีละ
มาแล้วนะจีรักควัก
อย่างนั้นเกียร์ขอห้าไม้นะเกียร์
ขอหาไม่ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย
เอากัดมาไข่วะถึก
เออมันกัดของบาร์มาถือมันไปดูดคันตัวนั้น
มันลุยใส่ของน้าจีวะเนี่ย
นะจีครับเป็นไงครับ
โอ้ช็อตหาเลยเนี่ย
โอ้ตายสุดยอดครับสุดยอด
เฮ้ ย โลดได้ มีหกครับหกโล
ห้าหกโลครับผม
ไม่บ่น้อยเบิ่งกัดแล้ว
ว่าได้ป่าเฉลยตัวนี้นะ
หกโลครับหกโลครับนะจี
ว่าแล้วจีมาลาควักลักอีนี่
สุดยอดครับเอาลูกอยู่นี่มันมีมันมีครูด้วยมันมีตัวมีครูอยู่ครับ
ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง ไอ้กบอย่างว่าคือที่เด็ดแท้ตัวนี้นะห่างไม่เลย
โอเคครับเดี๋ยวเก็บคลิปให้นาจีก่อนนะครับ ยกมือให้หน่อยครับผม
โอ้สุดยอดครับผม
โอ้ เฮ้ย
เอื้อนเอื้อนมาเอาข้ออี
เขาก็เรียกว่าเขาเรียกว่าโจรใช่ไหม
โจรปล้นใจ
เอื้อนมาเอาข้ออีดีวะ
โอเคครับ
ยากคนนี้ โอ้
อ่ะโอเคครับวันนี้เป็นไงครับนาจี
นี่ก็สุดยอดครับพาเพื่อนมาโดนทุกคนนะครับ เยี่ยมครับ
สุดยอดวันนี้คือวันนี้ทัพหลวงโดนอะไรครับผม
สุดยอดครับ โดนปล้นครับโดนปล้น ทัพหนองคายโดนทัพอุดรปล้นครับ
โอเคครับนาจี man of the match นะครับวันนี้สามแต้ม
โอเคครับสามแต้มครับสามแต้มนะครับ
สุดยอด แหมเกือบไปแล้ว
แล้วครับเกือบแล้ว
วันนี้ต้องขอบคุณไต่ดอนนะครับผมที่พามาแสบดาก
โดม
แสบดากกับบัวกับเจ็บใจเออยังไงบัสวันนี้ <laughs> ดุมยา
ประมาทไปหน่อย
เลย
พลาดไปเยอะ
ฮะ
แสดงว่าร่องนี้มีมี
เมื่อย
เมื่อย
หลายร่องเพราะว่าปลาคอ
โอเคครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งแล้วนะครับทางอีกลำหนึ่งอ่านาอากับคูซ่าแล้วก็นายโยก็น่าจะได้ชะโดหนึ่งแต้มปลาช่อนหนึ่งแต้มนะครับผมเท่าที่ถามเนาะ
ไม่แห้วกันครับไม่แห้ว
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรา ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูบนบกว่าได้ปลาจะใหญ่ขนาดไหนไปกันเลย
เย้